ในแวดวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ มันมีหลักการหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลย นั่นก็คือหลักการ 80-20 วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ว่ามันจะช่วยเปลี่ยนวิธีที่เรามองโปรเจกต์ไปเลยได้ยังไง แล้วจะทำกำไรให้เราได้มากขึ้นแบบไหน
เริ่มกันที่เรื่องน่าทึ่งเรื่องนี้ก่อนเลยครับ รู้ไหมครับว่า แค่การวิเคราะห์ให้ถูกจุดเพียง 20%เท่านั้น มันสามารถกำหนดกำไรของทั้งโปรเจกต์ได้ถึง 80%ฟังไม่ผิดครับ 80%เลย นี่แหละครับ คือหัวใจของกฎ 80/20 ที่ Developer มืออาชีพเขาใช้กัน
แล้วทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันล่ะ ก็เพราะว่าหลักการนี้มันเข้าไปจี้ถูกจุดเลยครับ เข้าไปแก้ปัญหาในจุดบอดที่ Developer หลาย ๆ คนมักจะเผลอมองข้ามไปนั่นเอง
คือปัญหาที่เจอกันบ่อยมาก ๆ เลยนะ ก็คือการที่เราไปเสียแรงเสียเวลากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้โครงการเลยสักนิด อย่างเช่นอะไร ก็อย่างเช่นการไปทุ่มเงินสร้างส่วนกลางแบบอลังการเกินเบอร์ ทั้งๆที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราอาจจะไม่ได้ให้ค่ามันขนาดนั้นก็ได้ หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นทุนหลักๆ ของโครงการมันมาจากตรงไหนกันแน่ แถมยังวิเคราะห์ตลาดแบบหว่านแหกว้างไปหมดไม่ได้โฟกัสไปที่กลุ่มที่จะซื้อจริง ๆ เลย แล้วผลมันเป็นยังไงรู้ไหมครับ ก็คือทำงานเหนื่อยแทบตาย ลงแรงไปตั้ง 80%แต่ผลลัพธ์ที่ได้กำไรที่กลับมา มีแค่ 20%มันน่าเจ็บใจนะครับ และนี่แหละครับคือกับดักที่ทำให้โครงการดีๆ หลายโครงการต้องมาสะดุดล้ม พลาดตั้งแต่ก้าวแรก ๆ เลยด้วยซ้ำ เอาละครับ ทีนี้แหละที่หลักการ 80/20 จะเข้ามาเป็นพระเอกของเรา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแก่นแท้ของมันกันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
หลักการ 80-20 เนี่ยนะครับ เขามีอีกชื่อหนึ่งว่าหลักการพาเรโต ตามชื่อคนค้นพบเลยครับ คือคุณวิลเฟรโด พาเรโต เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลี คือเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่มหาศาลเนี่ยประมาณ 80%เลยนะ มันมักจะมาจากสาเหตุเล็กๆ แค่ 20%เท่านั้นเอง จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือ เขาไปเจอว่าที่ดิน 80%ในอิตาลีเนี่ยดันเป็นของคนแค่ 20%เท่านั้นเองค่ะ
ดูภาพนี้สิครับ มันชัดเจนมากเลยนะ คือไอ้ส่วนเล็กๆแค่ 20%เนี่ย ที่เป็นสาเหตุเป็น input ของเรา กลับสร้างผลลัพธ์ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มถึง 80%มันคือความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลารอบๆตัวเรานี่แหละครับ เรื่องนี้มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ในธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าแค่ 20%เท่านั้นแหละครับ ที่สร้างกำไรให้บริษัทถึง 80%หรือสินค้าแค่ 20%ที่วางขาย ก็ทำยอดขายได้ถึง 80%ของทั้งหมดแล้ว เอาที่ใกล้ตัวสุดๆ เลยนะ ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูสิครับ เรามีเสื้อผ้าเต็มตู้ก็จริง แต่เชื่อไหมว่าเราใส่ตัวโปรดอยู่แค่ 20%เท่านั้นแหละ แต่ใส่บ่อยมาก คิดเป็น 80%ของเราที่ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดเลย คุณริชาร์ดโคชคนที่เขียนหนังสือ The 80-20 Principle เนี่ยเขาให้มุมมองที่เฉียบคมมากเลยครับ เขาบอกว่าถ้าธุรกิจของคุณทำเงินส่วนใหญ่จากกิจกรรมแค่หยิบมือเดียว นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากลยุทธ์ของคุณมันผิดทางอยู่ เขาแนะนำให้เราพลิกบริษัทกลับหัวเลย แล้วเอาพลังทั้งหมดไปโฟกัส ไปขยายผลไอ้ส่วนน้อย 20%ที่มันสร้างผลลัพธ์มหาศาลนั่นแหละ โอ้โห นี่คือการมองเชิงกลยุทธ์ที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ โอเค ทฤษฎีพอแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วในโครงการอสังหาของเราล่ะ เราจะหาไอ้ 20%ที่ทำกำไรนั้นเจอได้ยังไง มาดูกันเลยครับ ถ้าจะหาไอ้ 20%ที่ว่านี้ให้เจอเนี้ยนะครับ มันมี 4 เรื่องหลักๆ เลยที่ต้องเพ่งสมาธิไปเป็นพิเศษ 1 คือลูกค้า 2 คือพื้นที่ 3 คือฟังก์ชันการใช้งาน และ 4 อันนี้สำคัญมาก คือข้อมูลจาก Feasibility study หรือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ มาเริ่มกันที่ข้อแรก ต้องโฟกัสไปที่ลูกค้า 20%ที่จะซื้อเราจริง ๆ ย้ำนะครับว่าซื้อจริง ๆ เลิกมองตลาดแบบกว้างๆได้แล้วครับ ไม่ต้องไปหว่านแหอีกต่อไป แต่ต้องเจาะให้ลึกเลยว่าใครคือลูกค้ากลุ่มนั้น เพราะคนกลุ่มนี้แหละครับ คือคนที่จะจ่ายเงิน เป็นคนที่จะสร้างยอดขาย 80%ให้กับโครงการของเรา ต่อมาข้อ 2 คือการโฟกัสไปที่ 20%ของพื้นที่ที่ทำกำไรได้สูงสุดครับ ในโครงการหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้กำไรเท่ากันทุกยูนิตนะครับ แบบบ้านบางแบบ หรือห้องบางตำแหน่ง อาจจะทำกำไรได้ดีกว่าแบบอื่นแบบคนละเรื่องเลย หน้าที่ของเราคือต้องหาให้เจอครับว่า แบบไหนคือพระเอกที่ทำเงินให้เรามากที่สุด แล้วก็ทุ่มเททรัพยากรไปตรงนั้น ข้อ 3 ครับ โฟกัส 20%ของฟังก์ชันที่ลูกค้าให้ค่ามันจริง ๆ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในบ้านแล้วลูกค้าจะว้าว แล้วยอมจ่ายเพิ่มนะครับ บางทีเราไปทุ่มกับของตกแต่งหรูหราแพงๆ แต่สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ มันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยก็ได้ เช่น แปลนบ้านที่ลงตัว ความเป็นส่วนตัว หรือระบบความปลอดภัยที่ดี พวกนี้แหละครับคือแก่นที่เขาให้ค่า และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุด คือการโฟกัสไปที่ 20%ของข้อมูลใน Feasibility study ที่เป็นตัวตัดสินผลลัพธ์ทั้งหมด คือไอ้รายงาน Feasibility ที่เราทำกันเป็นเล่มหนาๆเนี่ยนะครับ เอาจริง ๆ ตัวเลขมันไม่ได้สำคัญเท่ากันทุกตัวนะ มันมีตัวเลขอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละครับ ที่เป็นเหมือนตัวเปลี่ยนเกมของทั้งโครงการเลย อย่างเช่น ความต้องการของตลาดจริง ๆ มันมีแค่ไหน ราคาขายสูงสุดที่เราจะขายได้จริง ๆ มันเท่าไหร่ ต้นทุนก่อสร้างหลักๆ มันมาจากอะไรกันแน่ และสุดท้ายค่า IRR หรือ NPV ที่คำนวณมาจากต้นทุนที่แท้จริง ไม่ใช่มโนขึ้นมา ตัวเลขไม่กี่ตัวนี้แหละครับคือ 20%ที่ชี้เป็นชี้ตายพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย แล้วพอเราโฟกัสได้ถูกจุดเป๊ะๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาโอ้โห มันทรงพลังกว่าที่คิดเยอะเลย จากเคสที่เคยทำมาจริง ๆ เลยนะ มี Developer หลายคนเลยที่ลดต้นทุนโครงการลงไปได้ถึง
12-18% 12-18%นี่ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพียงเพราะว่าเขารู้ว่าต้นทุนตัวจริงมันซ่อนอยู่ตรงไหน แล้วก็เข้าไปจัดการไอ้ 20%ที่เป็นปัญหาให้มันถูกจุด หรืออีกเคสหนึ่ง แค่ปรับแบบบ้านนิดเดียวเอง ปรับฟังก์ชันการใช้งานแค่จุดเดียวที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ราคาขาย up ขึ้นไปได้อีก 8-10% สบายๆ เลยครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือพลังของ 80/20 ของจริง ของที่จับต้องได้ ผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นมามหาศาลเนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่เราทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่มันมาจากการที่เราเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนกลยุทธ์ให้มันถูกจุด จำไว้เลยครับ ในเกมนี้คนที่ชนะไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุด แต่เป็นคนที่คิดได้ถูกจุดที่สุดต่างหาก ทีนี้คำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้กลับไปคิดกันก็คือ แล้ว 20%ที่สำคัญที่สุดในโครงการของเราล่ะ มันคืออะไร แนวคิดแบบนี้ผมว่ามันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของที่ดิน เป็นนักลงทุน หรือเป็น Developer รายย่อย ที่อยากจะตัดสินใจให้มันแม่นยำให้มันคม เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเจอกับข้อผิดพลาดแบบที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น และถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจ ยังอยากได้คำตอบที่มันชัดๆ ว่าไอ้ 20%ที่สำคัญที่สุดของโครงการเรามันคืออะไรกันแน่ การทำ Feasibility study แบบมืออาชีพ หรือการมีที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ดีๆ สักคนเนี่ย สามารถเข้ามาช่วยชี้เป้าได้เลยครับ ว่าเราควรจะไปโฟกัสที่ตรงไหน ถึงจะสร้างกำไรจริง ๆ ได้